วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรรักเขาบายศรีนะคะ ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้พูดคุยกับพี่นงรักมณีรัตน์ประธานกลุ่มกันอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้นอกเหนือจากที่เราจะเข้ามาเรียนรู้เรื่องราวเทคนิคการปลูกผลไม้ชนิดต่างๆ แล้วรวมไปถึงได้ชิมอาหารได้ลองทำอาหารพื้นถิ่นแล้วนะคะ นอกเหนือจากนี้เรามีที่พักให้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ เรามีโฮมสเตย์ให้ด้วยค่ะ
อืม
ถ้า โฮมสเตย์นี่ก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านที่แบ่งส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ให้พักนะคะได้เลย
กิจกรรมที่เราได้ทำกัน
ก็ จะเที่ยวแหล่งใกล้เคียง
อ่า
นะคะ สมมุติว่ามาพักกับเรา อยากจุดประสงค์ไม่มีรถส่วนตัวมาอยากให้เราพาเที่ยว
อืม
ได้เลยค่ะตะลุยจันทบุรีรับ
ตะลุยจันทบุรี
ใช่ค่ะ แต่อันนี้ต้องมาถึง3 วัน 2 คืนนะ
ค่ะ
จะรอบเลยค่ะ
โอ
เราจะพาตะเวนทุกที่ที่ท่านไม่รู้จักจันทบุรีมาได้เลยค่ะ
้
จะได้ลึกซึ้งเข้าไปอีกมาให้ถึงจันทร์เลยค่ะ
ค่ะ เรียกว่าถึงจันทร์เลย3 วัน2คืน
ใช่
ไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆสิ่งที่เป็นไฮไลท์เขาเรียกว่าจุดแลนด์มาร์คของจันทบุรีนะคะ
ใช่ ใช่ อ่า
รวมถึงชมสวนด้วย
ใช่ค่ะไปได้ทั่วเลย
ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวประทับใจอะไรบ้างที่เป็นเสียงสะท้อนกลับมาค่ะ
จะบอกว่าผลไม้อร่อย
อ่า
ที่พักสะดวกสบายสะอาด
ค่ะ สะอาด
คุณป้าใจดีอันนี้อดไม่ได้เลยค่ะแถมป้าใจดี
อ่า ค่ะ คุณป้าใจดี
จ้าป้าใจดี
เป็นคนอัธยาศัยน่ารักมาก มีน้ำใจแล้วก็เป็นคนจริงใจพูดจาตรงๆนะคะ คุณป้าก็ยินดีที่จะบริการกับนักท่องเที่ยวทุกๆคน แล้วสำหรับคณะที่มาดูศึกษาดูงานล่ะคะ มีกฎเกณฑ์มีระเบียบในการเข้ามายังไงบ้างที่สวนของเรา
ก็ต้องจองล่วงหน้านะคะแล้วก็บอกมาก่อนเลยว่าจุดประสงค์จะดูงานเกี่ยวกับ
ค่ะ อะไรบ้าง
อะไรบ้างมีอาหารไหมมีเบรกไหมต้องการวิทยากรไหม
อืม อืม ค่ะ
เกี่ยวกับสวนเกี่ยวกับการส่วนใหญ่จะเป็นการจัดการกลุ่มค่ะ
จัดการ
อยากรู้ว่ากลุ่มเนี้ยทำยังไง
ค่ะ
ทำไมถึงอยู่รอดมาได้ถึง10 กว่าปี
10 กว่าปีตั้งแต่
ใช่
2548
ใช่ค่ะ
เดินหน้ามาแล้วก็พัฒนาขึ้นทุกๆปี
ทุกๆปีเลย
เห็นการเปลี่ยนแปลงทุกๆปีด้วยไปในทางที่ดีขึ้น
อืม ใช่ค่ะ เป็นที่รู้จักของหน่วยงานต่างๆ
ค่ะ
พอเขาบอกว่าพอเขา search Google ปุ๊บเด้งปั๊บเลยเขาใบสีเลย
ขึ้นหน้าแรกเลยของ Google นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ search มาก่อนที่จะเดินทางมาพูดคุยกับคุณพี่นงลักษณ์นะคะ คุณพี่นงลักษณ์ค่ะพอพูดถึงเรื่องของเทคนิคการปลูกผลไม้ชนิดต่างๆ จันทบุรีไม่พูดถึงไม่ได้เลย ทุเรียน มีเทคนิคในการปลูกยังไงบ้าง
ของเขาใบสีนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เราจะเห็นเขาพูนดินใช่ไหมคะ
อ่า
พูนดินเป็นกองของเราไม่ใช่นะคะ
อ่า
ของเรานี่1 เมตรค่ะความกว้าง
ของหลุม
บางหลุม1 เมตรแล้วก็ลึก50
อืม
เซน
ขุดหลุมอันดับแรก
ใช่
กว้าง1 เมตร
กว้าง1 เมตร
ลึก50 เซนติเมตร
ใช่แล้วก็ปลูก
ปลูกลงไป
ลงไปเสร็จก้นหลุมก็ต้องปูด้วย ปุ๋ยคอกหรือมูลสัตว์ต่าง
ก้นหลุมนี่ปูด้วยปุ๋ยคอกหรือว่ามูลสัตว์ต่างๆมากมายแค่ไหนปริมาณ
ๆใช่ ใช่ค่ะ ปริมาณไม่ต้องเยอะค่ะแค่ถ้ากะคร่าวๆก็น่าจะสักครึ่งโลหรือกิโลนึงอันเนี้ยมันก็แล้ว
อืม อ่า พอแล้ว
เขาค้าวดินแล้วก็ปลูกลงไปแล้วก็รดน้ำดูแลของเราก็คือใช้ใบละกำอีกนะคะ
อืม ค่ะ
มาปักบังแดด
อ๋อใช้ละกำ
กิ่งมันเอามาปักบังแดด
เป็นร่ม
ให้เป็นร่มให้แบบว่าต้นอ่อนเนี่ยยังต้องปฐมพยาบาลอยู่อะไรประมาณนี้
บังแดดให้ อื ม บังแดดให้นานไหมคะ
ก็เป็นปีนะคะ
เป็นปีเลย
ปีหนึ่งประมาณ
บางท่านไม่ทราบบังไว้2-3 เดือนเอาออกไม่รอดนะ
ใช่ ก็ต้องปีหนึ่งแล้วก็หมั่นรดน้ำดูแลพ่นยาฆ่าแมลงด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ยาฆ่าแมลงเลยพ่นใบเพราะว่า ไม่อย่างนั้นหนอนนะคะหรือตัวแมลงต่างๆจะมากินใบอ่อนพอกินใบอ่อนเขาเนี่ยเขาก็จะตาย
ค่ะ อ๋อ
กิ่งใบร่วงเหมือนไม่มีกำลังเพราะใบเนี่ยอย่าลืมว่าก็ผลิตอาหาร
อืม
มันก็จะทำให้ต้นสมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ
ถ้าไม่มีใบต้นก็ไม่สมบูรณ์
สำคัญเลยดูแลเรื่องของใบอย่าให้หนอนมาชอนชัย
ใช่ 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 ค่ะแล้วก็ดูแลไป
การให้น้ำล่ะคะ
ให้น้ำก็จะให้ทุก เกือบทุกวันถ้าใหม่ๆถ้าปลูกแล้วแต่ปลูกช่วงไหนถ้าปลูกช่วงต้นฤดูฝนก็ให้น้อย
ค่ะ อืม
ถ้าฝนยังตกอยู่เงี้ยเราก็ไม่ต้องให้
ค่ะ อืม
มากเกินไปก็เน่า
ก็เน่าอีก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พอเราดูแลปฐมพยาบาลมาประมาณปีหนึ่ง
1 ปี
หนึ่งปีนี้เขาเรียกว่าระเบิดหลุม
ระเบิดหลุมโอ้
ระเบิดหลุมเราเมตรหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ต่อหลุมเนี่ยความกว้างศอกหนึ่งเราวัดไปเลยค่ะศอกเรา
ตึ๊บหนึ่งศอก
รอบหลุมเลย
อ๋อวัดออกอ่า
รอบหลุมเลยเสร็จ
ค่ะ
ขุดดินเข้าโคนค่ะ
ระเบิดหลุมเลย
เขาเรียกระเบิดหลุมขุดดินเข้าโคนเข้าโคนเข้าโคนมันก็จะเป็นนูนเหมือนหลังเต่า
ขุดดินเข้าโคน อ๋อเป็นพูนขึ้นมาเหมือนเนินหลังเต่า
เหมือนหลังเต่าแล้วเราก็จะมันก็จะเป็นแอ่งใส่น้ำเหมือนเดิมแต่กว้างขึ้น
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เห็นไหมคะมันก็จะทำให้น้ำเก็บได้เยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็รากก็จะไปได้ทั่ว
อ๋อ
ทำแบบนี้นะคะทุกปีจนฝ่า อันเนี้ยมันจะเสมอกัน
อืม
พอเราขุดทุกปีทุกปีมันก็จะต่ำลงต่ำลงต่ำลงแล้วก็เสมอกัน
อ๋อระเบิดหลุมทุกปี
นะคะ ทุกปีปีละครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง
ใช่
อืม
ทำทุกปีหน้าฝน
หน้าฝนเฉพาะหน้าฝนนะคะ
ค่ะ เฉพาะหน้าฝน
อืม
ทำไม่ให้น้ำขังที่โคน
ค่ะ
ให้ไปขังรอบนอก
อ๋อไม่งั้นก็เน่าเนาะ
รากเน่า
รากเน่าอ๋อนี่คือเทคนิคเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แต่ยาฆ่าแมลงทิ้งไม่ได้
ค่ะ
ทิ้งไม่ได้เพราะว่าเราต้องพ่นทุก7 วัน 15 วันแล้วแต่ดูว่ามันมีแมลงไหม
อื ม ค่ะ
ปุ๋ยต้องใส่ตลอด
ปุ๋ยใส่ตลอดเลย
ใช่ต้องคอยดูใส่เดือนละครั้งหรือ15 วันครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องคอยดูแต่อย่าใส่เยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อื ม ค่ะ สูตรปุ๋ยล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ธรรมดาเลยค่ะปุ๋ยบำรุงธรรมดา
ธรรมดาอ๋อ
จ้ะ
บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงผลทั่วไปแต่ว่าต้องเดือนละ
ค่ะ อ่า ใช่ เดือนละครั้งก็ได้
หนึ่งครั้งหรือมากกว่านั้นก็ได้
หรือถ้า มากกว่านั้นก็ได้แต่ต้องเป็นปุ๋ยคอกสลับกันนะคะ
อ่า
อย่าเคมีล้วนๆไม่ได้
ต้องสลับกัน
ต้อง
ถ้าเคมีล้วนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เคมีล้วนดินจะแข็ง
ดินจะแข็ง
ค่ะการทำมันจะดูแลยาก
ค่ะรากก็จะไม่ชอนชัยไปอืม
ใช่ ใช่ เพราะว่าดินแดงของเราเนี่ยมันเป็นดินแดงที่นุ่ม
ค่ะ
แล้วก็ดีแล้วไส้เดือนเยอะ
ไส้เดือนเยอะ
ไม่ต้องเลี้ยงเลยค่ะไส้เดือนเต็มตัวใหญ่ๆกิ้งกือเยอะมาก
ค่ะ เยอะมากเลยค่ะค่ะ
ตัวใหญ่ๆค่ะ
พอถึงเรื่องของใส่ปุ๋ยให้น้ำไปแล้วเนี่ยค่ะที่มันเป็นอุปสรรคจริงๆของคนทำสวนทุเรียนจะมีอะไรบ้าง
หนอนค่ะ
หนอน
หนอนชัยต้น
ใช้ต้น
ชอบมากหมอนทองเนี่ย
โอ้
เพราะว่าหมอนทองเนี่ยเป็นอะไรที่ว่าต้นเขาอ่อนเนาะเปลือกอ่อน
หมอนทอง ค่ะ อืม
พอปลูกไปสักประมาณ4 ปี 5 ปีมีปัญหา
ค่ะ
ถ้าเราไม่คอยพ่นยาฆ่าแมลงหรือ ยาไอ้แบบเกี่ยวกับเคมีอะไรเงี้ยนะคะหนอนจะใช้ต้นหนอนตัวประมาณนิ้วก้อยค่ะจะเป็นสีแดงๆแล้วมีปากเป็น
ค่ะ นิ้วก้อย
อย่างนี้เลยค่ะเหมือนเคียวอย่างเงี้ย ปากจะดำๆ
ค่ะ
เจาะเข้าไปในต้นแล้วจะมีน้ำไหลออกมา
อื ม
พอน้ำไหลออกมาเป็นสัญญาณแล้วค่ะ
ไม่รอด
ว่า จะไม่รอด
อื
ค่ะมันก็จะชัยแล้วก็มันไม่ได้ไปแผลเดียวนะมันจะไปรอบ
ม ค่ะโอ
อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ต้นตายได้
้ ส่วนใหญ่เป็นหนอนอะไรอะคะ
เขาก็เรียกหนอนใต้หนอนใต้อย่างเงี้ยค่ะ
หนอนใต้ อา ก็เข้าไปชอนชัย
ชัยที่ต้นเลย
นี่เราต้องหมั่นดูแลหมั่นตรวจสอบถ้าพบก็ต้องกำจัด
ใช่ ต้องกำจัดเลยถึงถ้าหากว่ามีลูกแล้วอย่างนี้
อืม ค่ะมีลูกแล้ว
มีลูกแล้วสอนมีลูกแล้วเนี่ยเขาก็ต้องใช้วิธีการฝังเข็มที่ต้น
อ๋อ
ฝังเข็มที่ต้นก็คือต้นนี้หนอนกินเยอะไหม
อา
ถ้าเยอะก็หลายเข็ม
เอาเข็มใส่ไว้
เข็มก็มีสว่านเล็กๆค่ะเจาะที่ต้นพอเจาะที่ต้นแล้วก็จะมีสลิง
ค่ะ จิ้มไว้
เหมือนเข็มตอนควายเข็มใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ
อืม ค่ะโอ้เข็มฉีดควายอาตอนควาย
แล้วก็มีสลิง สว่านใส่เสร็จแล้วก็เข็มปักไปที่ต้น
จิ้มเข้าไป อืม
พอปักไปอย่างเงี้ยค่ะทิ้งไว้คืนหนึ่งยามันก็จะไหลเข้าไปในลำต้น
ค่ะ อ๋อใช้วิธีการฉีด
แล้ว ใช่แล้วก็รุ่งขึ้นเช้าถึงค่อยไปเอาเข็มออก
อืม
พอเอาเข็มออกก็เอาปูนหรืออะไรใบบ้ายที่แผลเดี๋ยวมันก็ปิดสนิทเอง
ค่ะ อ๋อสมานแผลไว้อื
เดี๋ยวมันก็ปิดเอง
ม
มันก็คือเป็นการฝังเข็ม
ค่ะหนอนชัยต้น
ช่วย ช่วยไม่ให้หนอนไชต้นต่อมันก็แพ้กันนะคะ
อืม ค่ะ
มันซึมไปในนั้น
ค่อยๆซึมเข้าไปก็จะไล่หนอนได้กำจัดหนอนได้นอกเหนือจากนี้ล่ะคะอย่างอื่นที่มันมีผลต่อลูกของทุเรียน
ใช่ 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 ลูกทุเรียนก็หนอนใต้เหมือนกันมันจะเป็นหนอนผีเสื้อที่มันบินไปแล้วก็ไปเกาะตั้งแต่ลูกเล็กๆแล้วก็ฝังตัวอยู่ในเนี้ย
หนอนใต้เหมือนกัน อา
เราจะไม่รู้เลยว่าลูกนี้
อืมค่ะ
มีหนอน เพราะว่ามันฝังตัวแล้วมันก็ก่อตัว หนอนตัวนี้ไม่ได้กินเนื้อกินเมล็ด
ค่ะเอาเข้าไปกินเมล็ดของทุเรียน
ใช่พอเมล็ดแก่เนี่ยแกะออกมาเนื้อเหลืองแดงสวย
อา
แต่เมล็ดมันเป็นขุยเหมือน เหมือนมดหรืออะไรใช้เข้าไปเป็นขุย
อ่าเป็น ดำๆขุยๆก็เสียราคา
จะอยู่ข้างๆเม็ด ข้างหนึ่ง กินไม่ได้
กินไม่ได้อืม
แล้วก็มีหนอนอยู่ในนั้นตัวเบ้อเลย
ว้าย
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เวลาขายออกไปมันก็ทำให้เราเสีย
อืม
ทั้งที่เรามองไม่เห็นเพราะว่ามันจะเป็นรูเล็กๆนิดเดียวเอง
ค่ะโอ้
เรามองไม่รู้
มองไม่เห็นดูไม่ออกนะคะมันอยู่ข้างใน
ใช่ ใช่ อยู่ข้างใน
โอ้นี่คือศัตรูพืชเลยนะคะ
ศัตรูพืชเลยแล้วก็ ตัวกระรอกกระแตที่มันอยู่บนต้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เจาะทุกลูกที่แบบภูเป่งๆเนี่ย
มาละมาเจาะแล้ว
มาแล้ว เสียงถ้าเราอยู่ในสวนนะเช้าๆจะได้ยินเสียงเดี๋ยวปุ้งเดี๋ยวปุ้งเขาจะจุดประทัดบ้างยิงปืนลมบ้างอะไรบ้างเพื่อไล่
อ๋อไล่กระรอก อืม
เยอะมากค่ะ
อ
มากินื
ม
แล้วมันทำให้ ถ้ามันรู้นะใหญ่ไหนแก่ไหนกินอันนั้น
ค่ะโอ้โห
ทำให้เราไม่ได้ตังค์
ค่ะ